สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปแต่งหน้า ก่อนแรกนะคะก็ใส่วิตามินลงไปในหน้านะคะมันเป็นกลิ่นของดอกไม้นะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ จะสะพายอย่างนี้กันนะคะ หอม อ่ะ ลองใช้ดูนะคะจิ๊ดจิ๊ด จะทาแล้วนะคะ อ้าว ปึ๊บ อย่างนี้เลย จะปิดฝาแล้วนะคะขั้นตอนนี้ผ่านไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ต้องทาลิปมันนะคะเพื่อจะให้ปากชุ่มชื้นไม่แห้งไม่เหี่ยวนะคะ นี่เป็นสีนี้เลยฮึบฮึบ เอาอันนี้วางก่อนนะคะ นี่เป็นสีนี้เลย นี่ สีนี้เลยมาทากัน ประมาณนี้พอนะคะเดี๋ยวหัก สวยไหมคะ ขั้นตอน ต่อไปก็ รอง พื้น ค่ะ รองหน้านะคะโดยมีฟองน้ำมาช่วยโอเคนะคะมีฟองน้ำมาช่วย รอแป๊บนึงนะคะเช็ดมือกัน นี่ บีบรองพื้น แค่นี้พอบีบทีเดียวพอนะคะ แล้วก็ อย่างนี้พอ <laughs> หน้าขาวเลย ว้าว ขั้นตอนต่อไป ก็ แป้งนะคะกับอันนี้มันคือแป้งดอกไม้นะคะเดี๋ยวโชว์ให้ดูใครที่ไม่มีแป้งนะคะ ก็สามารถใช้แป้งอันไหนก็ได้นะคะโอ๊ยเปื้อนผม โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อ ไป ก็ นี่เลย อันนี้คือที่ทา แก้มนะคะ เราต้องใช้อันนี้ด้วย มันจะได้มีกากเพชรสวยๆค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ นี่กากเพชร เดี๋ยวทาให้ดู เฉดได้ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เป็นอันนี้เลย นี่นะคะที่ปัดแก้ม รูปหัวใจ มาเริ่มกัน แต่ลืมใช้นี้ใช้นี้ก่อน เอ้ย นี่ มันอ่านคำว่าเลิฟด้วย แต่มองไม่เห็นอะอันนี้ เฉดหน้าด้วยได้นะคะ นี่จะเฉดให้ดู เดี๋ยวเอานี้วาง แก้มป่อง โอเค ได้แล้วนะคะ ชมพูไหมคะ โอเค ขั้นตอนต่อไป เขียนคิ้ว เราจะแต่งหน้าเหมือนแบล็คพิงค์นะคะ แต่งตัวเป็นจีซูเลย โอ้ย ใช้นี่ก่อน แล้วก็ โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใช้นี้ได้เลยค่ะ เฮ้ย นี่นะคะ แบบนี้มีที่กดอย่างนี้ด้วย อ่ะ เรามาใช้กันเลย นี่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ eye shadow อายแชโดว์เนี่ยมีสีที่ชอบเลยนะคะ ซึ่งหนูจะเอาสีเนื้ออ่อนก่อน แล้วก็ใช้สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ พอดีจะไป นี่ หนูจะใช้สีนี้กับสีนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เดี๋ยวเอามือวางก่อน นี่เลย หนูจะใช้สีนี้นะคะ ทากรอบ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  กรอบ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 เต็มเต็มนะคะ ทำให้มันขาวเลย จะได้ทาได้ง่าย โอเค โอเค แล้วก็สีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู นี่ สีก็ขัดกันเลย ทำเหมือนอายไลเนอร์เลยนะคะ นี่ทำอย่างนี้เลย อีกข้างนึงก็ทำแบบนี้เหมือนเดิม หนูก็ทำสวยๆอยู่นะ ทาเลย เหมือนไหมคะ ขั้นตอนต่อไปก็ นี่เลย นี่เป็นเนื้อขาว นี่นะคะ มันคือกระจก นี่ มันคือกระจกนะคะ นี่ค่ะ มันคือกระจก กระจกนะคะ นี่ ทำอย่างนี้เลย โอเค แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ อ้ายอ้ายอ้าย ฮ่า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  ฮ่าฮ่าเฉดอันนี้ก่อน เฉดอันนี้ด้วยเหมือนเดิม ตรงนี้น่าจะเป็นตรงนี้ ลิปตามที่ชอบนะคะ มีประมาณ6สีนะคะ นี่ หนูจะเลือกสีนี้ค่ะ ลิปนี้เลย นี่นะคะ เอ้ย นี่นะคะ ลิปนี้เลย หอมหอม ดีดี นี่นะคะ เดี๋ยวทาให้ดู ว่าจีซูเขาเป็นแบบไหน จีซูเขาสวยยังไง <laughs> จีซูเขาสวยอย่างนี้เหรอ โอเค จีซูเขาแบบสวยกว่าหนูเนี่ย โทษทีนะคะ ไม่มีกระจก เราจะต้องเอาขอบปากที่ดำก่อนนะคะ <laughs> เม้มปาก ขั้นตอน ต่อไปก็ นี่ค่ะ นี่เลย อันนี้มันคืออะไรไม่รู้นะคะ ทาอุ้ย มันคืออะไรอะ นี่นะคะ มันจะเป็นเด้งๆใสๆฮะ ทานี้นิดเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง สวยในแบบของเรา มันเด้งๆอ่ะ เหมือน สไลม์ ก็ต้องทาเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย โอ๊ยมือดำ